สัมผัสและเคยเจอในชีวิต นั่นคือความรัก แต่ความรักจะงดงาม หรือจะกลายเป็นบาดแผลหลายครั้ง ก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราวางตัว โดยเฉพาะกับผู้หญิงหลายครั้ง เราอาจถูกปลูกฝังว่า ความรักคือการให้ คือการเสียสละ คือการอดทน แต่ถ้าให้จนลืมคุณค่าของตัวเอง สุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดก็คือเราเอง และนี่แหละค่ะ คือที่มาของหัวข้อในวันนี้ 5 จิตวิทยาของผู้หญิงฉลาด Play Smarter เป็นเหมือนศิลปะเล็กๆ ในการใช้หัวใจอย่างชาญฉลาดรู้จักรัก แต่ไม่เสียตัวตน Play Smarter คือศิลปะการวางตัวในความรัก ผู้หญิงฉลาดไม่ได้หมายถึงเก่งเพียงด้านความรู้ แต่คือการเข้าใจทั้งหัวใจตัวเอง และหัวใจคนอื่น รู้จักวางตัวอย่าง มีเสน่ห์ มีคุณค่า และไม่ยอมให้ความรักมาทำร้ายตัวเอง บทเรียนทางจิตวิทยาเหล่านี้คือ ศิลปะการใช้ชีวิตและรักอย่างฉลาด 1. รู้คุณค่าของตัวเองก่อนเสมอ ผู้หญิงฉลาดเข้าใจว่าความรักที่ดีเริ่มจากการรักตัวเอง เธอไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อให้ใครมารัก แต่จะเลือกคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอเป็น จิตวิทยา เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเองคนอื่นก็จะเห็นเช่นกัน ผู้หญิงฉลาดเข้าใจดีว่าความรักที่มั่นคง เริ่มต้นจากการรักตัวเอง เพราะถ้าเราไม่เห็นค่าตัวเอง เราจะเผลอให้คนอื่นมาตัดสินคุณค่าแทน ลองนึกภาพดูนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่มั่นใจในตัวเอง ยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ รู้ว่าตัวเองมีดีตรงไหน และกล้าที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เธอเจ็บปวด คุณว่าผู้หญิงคนนั้นน่าดึงดูดไหม คำตอบคือ ใช่แน่นอนค่ะ เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากเสื้อผ้าหน้าตาหรือรูปร่าง แต่มาจากการที่เธอเคารพตัวเอง จิตวิทยาบอกว่า คนเรามักจะปฏิบัติต่อเรา ตามแบบที่เราอนุญาตให้เขาทำ ถ้าเรามองว่าตัวเองไร้ค่าคนอื่นก็จะมองเราแบบนั้น แต่ถ้าเรายืนอยู่ในคุณค่าคนอื่นก็จะเห็นค่าเช่นเดียวกัน 2. รู้จักวางระยะอย่างมีศิลปะ ความรักที่รีบเกินไปอาจทำให้หมดค่า แต่การให้พื้นที่และเวลาแก่กันคือกุญแจสร้างแรงดึงดูด ผู้หญิงฉลาดไม่รุกเร้าเกินไป และไม่ทำให้ใครรู้สึกอึดอัด จิตวิทยา การเว้นระยะสร้าง ความคิดถึง และทำให้คู่รักอยากรักษา ความสัมพันธ์ไว้ และรู้จักวางระยะอย่างมีศิลปะ ความรักก็เหมือนการเต้นรำค่ะ ถ้าเราก้าวเข้าหาเร็วเกินไป หรือแนบชิดจนอีกฝ่ายหายใจไม่ออก มันจะทำให้ความสัมพันธ์เหนื่อยและหมดเสน่ห์ ผู้หญิงฉลาดจึงเข้าใจเรื่องจังหวะและระยะ เธอรู้ว่าเมื่อไรควรใกล้ และเมื่อไรควรถอยให้พื้นที่